เปิดเพลงอะไรเพลงมันค้างอยู่
อ๋อ
เดี๋ยวมันเปิด ถ้าไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เดินไปเปิดเองนะ
อ่ะเอาเอาเริ่มเริ่มเริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่
กรรมการค่ะไม่นับนะคะ
กรรมการนับคะแนนไปเรียบร้อยแล้ว
สีเขียวพร้อมสีเขียวพร้อม สีเขียวทุกคนพร้อม กรรมการเจ้าขา สามสี่ ยอดเยี่ยมสามสี่ ขาวสามสี่ สีเขียวน่ารักสามสี่ สามสี่
ยังไม่หมดอีกเหรอ